เข้ามาภายในนะครับ บริเวณส่วนนี้เป็นห้องโถงนะครับ ผนังแบบนี้ก็มีการร้าวบ้างนะครับ แต่เป็นการร้าวที่ผิวฉาบ ก็ซ่อมด้วยปูนกาวครับ แล้วก็ฉาบสกิมทับอีกหนึ่งรอบครับ ก็จบปัญหาเรื่องร้าวไปนะครับ ร้าวไม่เยอะครับร้าวนิดนึง ประมาณไม่ถึง 5% ได้ครับ ไม่เกิน 10% นะครับ ลองเข้าไปดูห้องนอนใหญ่นะครับ ทำฝ้าแล้วครับ อันนี้บานประตูบานใหญ่ครับ ก็ใช้แผ่น HC WALL ครับ ยาว 3 เมตร ติดตั้งแนวนอนครับ แทนทับหลังได้เลยครับ วงกบที่นี่เลือกใช้วงกบ ไม้สังเคราะห์ครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการบิดตัวหรือปลวกกิน แล้วก็แบบมีซับครับ เป็นซับวงกบ จะเห็นขอบว่ามีความหนา หุ้มทับขอบปูนอีกทีนึงครับ จบงานเรียบร้อยสวยงามครับ วงกบนี้สามารถทาสีได้ครับ ทาง HC WALL ก็รับติดตั้งวงกบด้วยนะครับ จะได้จบงานเป็นชิ้นเดียวกัน เข้าไปดูในห้องน้ำนิดนึงครับ นี่ครับ ลักษณะการเดินท่อครับ ก็สามารถที่จะกรีดภายหลังครับ แล้วมีการซ่อมปูนได้ปกติเหมือนเดิมครับ ถัดไปอันนี้เป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องครับ ก็ห้องครัวครับ กระเบื้องนี้ก็สามารถที่จะปู บนผนัง HC WALL ได้เลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องฉาบนะครับ สามารถใช้ตัวผนัง เพราะผนังมีความเรียบอยู่แล้วนะครับ ครับก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ